สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนวิกสังกะสี งวดที่ผ่านมาหลุดหมดเลยนะครับ ส่วนตัวชนนั้นได้เลขสองเลขสองนี้ก็หลุดลงไปล่างทุกท่านหวยออกแปดหกสามสองหนึ่ง ทางเดินเลข สองงวดหลังสุด ตามที่เห็นเลยนะครับได้เรียงดูได้เพิ่มเติมแคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับพร้อมกับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของแอสสุชาดาได้เจ็ดกับสามแอสโสดอันธพาลได้เจ็ดกับสอง แล้วก็พ่อใหญ่คำแสงได้เจ็ดกับศูนย์ ส่วนเด่นตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดนะครับคือเลขเจ็ดทุกท่าน ถ้าชอบเลขเจ็ดนี่ผมว่าเก่งได้หมดนะครับเก่งได้หมดก็กันลงไปล่างด้วยเนาะ แนวทางเด่นบนวิกสังกะสีนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางวินครบบนของแอดเกษตรนาย่านะครับอนุมราชเทวี ใบนี้เป็นแนวทางงวดก่อนนะครับ แนวทางวินครบของอาจารย์นั้นมาไม่ครบนะครับขาดเลข แปดไปทุกท่าน เลขแปดของอาจารย์ไปติดดับนะครับมาแต่เลขสามกับเลขหก ส่วนเลขชุดสองตัวพื้นหลังสีม่วงตรงนี้ ของอาจารย์มัดเข้าอยู่นะครับมีสามหก ก็จะเข้าเป็นตัวกลับนะครับหวยออกแปดหกสาม งวดก่อนประมาณนี้ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูงวดใหม่กัน จัดไปครับสูตรคำนวณวินครบอยู่ด้านล่างฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ส่วนตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งกับสาม แนวทางเลขชุดวัดดวงก็ไล่เรียงดูเอาเลยนะครับทุกท่าน สามตัวตรงนี้ของอาจารย์ทำได้ สี่ชุดนะครับ ก็จะมี เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สองตัวด้านบนนะครับมี หนึ่ง เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพื้นหลังสีม่วง ชอบก็แคปไปนะครับแนวทางขนมไทย สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแอดเกษตรนาย่า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นครบบนของ Apple งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาไม่ครบนะครับขาดเลข สามไปทุกท่านมีหกกับแปด งวดก่อนนั้นๆก็มาไม่ครบนะครับ ได้เรียงดูเอาทุกท่านใครชอบสถิติ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยบน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ เข้าตรงตามตำแหน่งอยู่นะครับ หลักร้อยมีเลขแปดครับ หลักสิบก็มีเลขหก หลักหน่วยของอาจารย์ก็มีเลขสามทุกท่าน หวยออกแปดหกสาม ทางโดยเลขสองงวดก็ตามนั้นเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบน สูตรคำนวณหลักร้อย ของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า ศูนย์ หลักสิบได้ สอง สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยได้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ทุกท่าน แนวทางของ Apple นะครับเด่นร้อยสิบแล้วก็หน่วย ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณเด่นสิบหน่วยบน งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ สิบหน่วยของอาจารย์มีหกนะครับที่เข้าหลักสิบ หวยออกแปดหกสาม งวดใหม่ใบนี้นะครับอาจารย์คำนวณได้สาม สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ทางโดยเลขที่เห็นทั้งหมด หลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอ ไปเป็นแนวทางไปเป็นข้อมูลได้ทุกท่าน แนวทางเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบบน ของแอดสายลมเหนือ งวดที่ผ่านมามาไม่ครบนะครับ มีสามกับแปดทุกท่านที่มาส่วนเลขหกนี่เป็นตัวดับนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณครบบนของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า คำนวณเลขดับได้ หนึ่ง กับ หก ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ สองทับหนึ่งทับหกแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์สูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งขออภัยได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็จะมีเลขสามเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณเด่นล่างแบบสี่ตัว สูตรเด่นล่างของอาจารย์สูตรนี้ผมลงให้มาแล้วสามงวด ก็เข้าทั้งหมดเลยนะครับงวดล่าสุดนี้ ได้สอง สาม สี่ ห้าก็จะมีเลขสองเข้าหลักสิบนะครับ หวยออกแปด หก สาม สอง หนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน จัดไปครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง อาจารย์คำนวณได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรเด่นล่างแบบสี่ตัวของแอดดังเม็ดทราย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับของ บี แอนด์ วาย ใครตามสูตรนี้อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลขหกนะครับ หกก็เข้าหลักสิบ หวยออกแปดหกสาม งวดใหม่ก็อยู่ล็อกนี้เลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้ หนึ่งหกเจ็ดเก้าทุกท่าน หนึ่งหกเจ็ดเก้า วันที่ สามสิบเดือนสิบสองไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจตรงกันทุกท่าน แนวทางของ บี แอนด์ วาย นะครับใครตามสูตรนี้อยู่ก็แคปหน้าจอ ให้ไวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดระเด่นนะครับเด่นบนสองสูตรของอาจารย์ครับ สูตรแรกได้สอง สาม สี่สูตรที่สองได้หนึ่ง สอง สี่ หก มัดกันได้คู่สลับบน อยู่ด้านบนนะครับ ตามนี้ทุกท่าน วันที่ก็ สองทับหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อยสิบหน่วย สูตรสองของแอดเฮงเฮง งวดที่ผ่านมาหลักร้อยของอาจารย์มีเลขแปดนะครับหลักสิบมีเลขหกแล้วก็หลักหน่วยนั้นหลุดนะครับไม่มีเลขสาม สำหรับงวดใหม่นะครับหลักร้อย ของอาจารย์คำนวณได้สี่ห้าหกแปดหนึ่งสองสาม หลักสิบได้สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็หลักหน่วยได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้า ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสนล่างสนล่างของอาจารย์งวดก่อน หลักสิบมีสองหลักหน่วยมีหนึ่ง งวดใหม่ครับหลักสิบของอาจารย์ คำนวณได้สามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วยได้หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบล่างของแอดรัชนกมีโชค สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดหนึ่งสามนะครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยล่างเลขเด่นสี่ตัวของแอดสตางค์ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มาสองตัวเลยนะครับก็คือหนึ่งกับสอง สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ทุกท่านหนึ่งสองสามสี่ เด่นสอนอล่าง เลขเด่นแบบสี่ตัวของแอสตาง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอเรือใบนะครับงวดนี้เจอ ได้มาก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับใครถามหา มาแล้วนะครับ อาจารย์คำนวณได้ห้าเจ็ดหกนะครับห้าเจ็ดหก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ